หนึ่งรายสำหรับเรา รอบนี้นะครับผมขอเรียนว่า พนักงานทุกท่าน ที่อยู่ข้างนอกนะครับ ขอเชิญเข้ามาด้านในเลยนะครับ ทุกท่าน จะหาดูสิ่งที่แปลกที่สุดในโลกวันนี้ไม่ได้อีกแล้ว และขอเสียงปรบมือดังๆให้การแสดงชุดนี้นะครับ
You want all my love and my devotion. You want my love, my soul, right on line. I have no doubt that I will love you forever. The only trouble is I really don't have the time. I got one night only, one night only. That's all I have to spare. One night only, let's not pretend to care. One night only, one night only. Come on, baby, come on. One night only, we only have to do. You want all my love and my devotion. You want my love, my soul, I have no doubt that I will love you forever. The only trouble is I really don't have the time. I got one night only, one night only. That's all I have to spare. One night only, let's not pretend to care. I got one night only, one night only. Come on, baby, come on. One night only, we only have to go. We only have to go. One night
อ้าวจบแล้วจ้ะสาวๆไปได้แล้วไปได้แล้วเร็วเวลามีน้อย เดี๋ยวไว้ถอยอายุสัก10 ปีแล้วค่อยเจอกันนะ โอเคครับจบไปแล้วหนึ่งเพลงแล้วมาสัมภาษณ์น้องกันสักแป๊บนึงดีกว่า ฮัลโหล
Hello.
Hi.
Fine.
What's your name?
My name is Water Sky.
Water Sky พูดไทยได้ไหม
Yes, I can speak Thai.
พูดไทยได้เหรอ Water Sky นี่ชื่อว่าอะไรครับ
Water Sky, water ก็น้ำ Sky ก็ฟ้า รวมกันก็คือน้องน้ำฟ้าค่ะ
น้องน้ำฟ้าหรือน้องน้ำปลาฮะ
น้องฟ้าค่ะ
น้ำฟ้าเนอะโอเคครับเนื่องจากเวลาเรามีน้อยนะครับ ทำไมน้องน้ำฟ้าถึงเลือกเพลง One Night Only ครับ
ก่อนที่น้องน้ำจะ ทำไมน้องน้ำถึงเลือกเพลง One Night Only นะคะ น้องน้ำขอบอกก่อนนะคะว่าน้องน้ำเนี่ยทำงานอยู่ที่อาคเนย์ประกันภัยฝ่ายการเงินค่ะ รวดเร็วซื่อตรงฉับไวค่ะ ต้องฝ่ายการเงินอาคเนย์เท่านั้นนะคะ
งานนี้หารสองชัวร์ แล้วความหมายของ One Night Only ครับน้องน้ำฟ้า
ก็สำหรับความหมายของ One Night Only นะคะ One Night Only ก็แปลว่าขอแค่คืนนี้หรือเพียงแค่คืนนี้เท่านั้น ก็เหมือนเนี่ยในค่ำคืนนี้เนี่ยที่ทุกคนเนี่ยกำลังจะมีความสุขกันใช่ไหมคะ น้องน้ำเนี่ยก็อยากให้คืนนี้เป็นคืนที่ทุกคนจดจำเป็นคืนแห่งความสุขของทุกๆคน
ครับ
แต่ไม่ใช่เพียงแค่คืนนี้เท่านั้นนะคะ น้องน้ำฟ้าเนี่ยอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยมีความสุขในทุกๆวันทุกๆคืน แล้วก็ตลอดไปค่ะ
สมมุติว่าถ้ามีสาวๆ เอ๊ะไม่ใช่ดิต้องหนุ่มๆสินะ ถ้ามีหนุ่มๆสนใจอยากจะ One Night Only กับน้องน้ำฟ้าจะได้ไหมครับ
ได้สิคะน้องน้ำยินดีจัดให้เลยค่ะ
โอเคครับผม ขอเสียงปรบมือให้น้องน้ำฟ้าด้วยครับ
แต่
ขอบคุณมากครับ
ก่อนที่น้อง น้ำฟ้าจะไปนะคะ น้องน้ำอยากจะฝากบอกชาว CCG ทุกคนว่านะคะว่าถ้าซื้อพรบหรือประกันภัยกับอาคเนย์เราให้ส่วนลดสูงสุดถึง 40% นะคะ อย่าลืมค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณน้องน้ำฟ้ามากครับ
Thank you. I love you. I love you so.